สบายดีไหมลูก
ไปดี
โดยสบายดีมามาที่เจ้ากินจินดาด สุดอยากใจจ้อยอยู่โอ้ยนอนก็คือสิบ่หลับ ก็เลยซื้อซะ สั่งโทรสั่งนับเจ้าของห้างข้างแม่มาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งผัดตัวแทนผัดบ่เอามาให้ค่าไรเดอร์พอกระเซียแพงอะผัดมาเห็ดลงเห็ดลืมมันนี่ อู้ แม่ค้านี่บ่ได้เรื่องเด้อ
เขานั่งอยู่ต่าง
สั่ง แม่ค้าเอาสุดละ100,000ผัดไรเดอร์เขาไปซื้ออันนั้นผัด120,000โอ้ยเนาะสาวออัน
แม่
ตัวแทนมื้ออื่นขอยสิไปเอาก็มาไว้ขัวให้ลูกข่อยลูกบ่เก็บลงมันเหี่ยเลย
มันเปื้อน
โดยเก็บออกแม่บอกหลายเถื่อเลย
ก็
กบมาแต่ใส่อีกกี่คันค่า
ที่เขาชอบกินรส
กินแล้วตัวมันแห้ง ไปให้ไรเดอร์เพิ่นมาส่งผัดอยากเอาเพลงบัดไรเดอร์หมู่เพิ่นว่าจัดเครื่องให้หมู่บ่โคก กี่ขัดปูสาด มาเนี่ยเฮ้ยเจียมันให้แต่ว่าบ่ไกลหลาย
อยู่นี่
ปกติ เอาลูกนี่
นั่งอยู่นี่เด้
อืม
แม่ก็บ่มีหมกแคทบ่
มีจะบ่ใส่เพชรเนาะ
เลย
ใส่จังไดหนึ่งค่ะลูกเอ้ย
ป้านั่งอยู่นี่เขานั่งอยู่นี่ มันเปียก ป้านั่งก็ตอนนี้
อยากใจเจาะให้หมี่แป๊บให้หมี่ คือสิกินลาวบ่โหดแล้วเพิ่นอยาก ไปเอาแต่แถว
อ้วน
ไปเอาแต่แถวไปเบิดเบิด
เราคือกินเรานี่ ไปเจ็บเพราะนี่ เอา
นั่งไหมลูกนั่งไหมบ่วงเด้ จานเด้กินอะไรก็กินไปสั่ง
เอานี่แม่
ลูก บ่ใส่ลูกเอาเมีย อีนั่งนี่นั่ง นั่งพื้นเราเด้อพี่น้องเด้อบ่สนแล้วได้ มึงตั้งให้ลูกก่อน
อย่างนะ
เลิกบ่วงเอาไปใส่หมดเนาะบ่วงเอาเนาะ
จักผมเป็นบ่วงเลยเนี่ยไปตายเห็นหมด
บ่วงไปใส่หมดเด้อ
ป้า ป้าป้า
อืม
แม่มาบัง ป้า
บ่วงใหญ่เด็กก็คือว่าบักหลาย
ป้า
รู้ไหม มันไม่ใช่เข่ง
อ่ะแม่ใส่ให้หน่อยหนึ่งนะเด้อ น้ำทิพย์หน่อยหนึงน้ำทิพย์หน่อยหนึง
อืม
ปรุงก่อนทางนี้ปรุงก่อนเจ้า
เนาะหมูนะหมูมัน
อุตส่าห์ให้ไรเดอร์มาส่งให้
ไปในตาเบอร์
เสียเงินครับอันนั้นส่งเขาก็อยากได้ครบแล้ว
กินให้เข่ง
บ่จัดแล้วบ่จัดให้จบดี มันยังเสียเวลา
ถ้าทำ เข้าใจนี่เด้อ
นั่งอยู่กิน
เอาลูก
โอ้แต่แห้ง
เก็บเมียนไม่ลูกไว้ล่างทำความสะอาดแล้วอะไร
ป๊าป๊า ป๊า
หยางเลยนะ
เอาเห็นบ่วงแล้ว
บ่เล่นบ่เล่นบ่มาบ่มา
แม่
เอาไว้เอาไว้
แม่ เอาเห็นบ่วง
เอาไว้เอามาแล้ว
เอาไว้ลูกมันแล้วละมันได้ละเอาไว้ลูก
เอามาไว้เอาไปไว้
เอ้า
เอาไว้บนเก่าเอาไว้บนเก่า
ป๊าป๊าเบอร์ เกี่ยวของที่ไหน
เอามาตั้งไว้ที่นั่งลูกนั่งตัวนี้
มันบ่มีตัง
เอาจับเอานี่จะนั่งตัวนี้
มันบ่มี
พี่ไปนั่งของข่อยก็ได้
นั่งนี่นั่ง นี่ลูกนั่งนี่
เขาแน่กันเลย
สบายดีสบายดีนะพี่น้องเด้อมามากินหมูกระทะ กินน้ำกัน
เอาแม่กินดินดา
หมูกระทะหมูกระทะยามเย็นมาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้ออยากแห้งแล้วอยากแห้งแล้ว กินน้ำกันเด้อ หมูกระทะน้ำกันเด้อ สุดแสนเศร้าอะ หน่อย อีกที่หลาย
สวัสดีพี่น้อง
ๆกินเลยกินเอาไม้ถูลูกเด้ อาบวงนะ เวลาหึงเลย
แม่ เหนียวมาก
บอกว่าจับส่งเกียบนี้อะไรเด้อเขากำลังไปเอา ตกทางจ้ะ
<laughs> นี่ไง น้อยเนาะ กินแจ่วค่ะ แซ่บป่ะ
แต่
น้ำฝดเลยเจ้าเอ้ย
อืม อืม อ่า
สุดแสนซาวถึงเจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมจานน้อย จ้างไรเดอร์ไปเอาให้ก็เสียเงินเลย ผัดจัดเครื่องให้เฮาบ่ครบอะนะมันเลยเสียเวลารู้สึกเสียเวลา รู้สึกคือแบบ แม่ค้าบ่ใส่ใจลูกค้าอะนะ ก็ยาแล้วกินซ้ำซานอนรับมื้ออื่นข้อยสิไปแวะเอาตัวแถม มาลูกมามากินมากิน
ไม่เข้าไปเลย
นั่งลง
เหนียวมากเลย
ร้อนในไข่แล้วบ่ลูก หิวมากเลยวันนั้น
เดี๋ยว
หิวคือกันข้อยก็หิวคือกัน
เขาใครอยู่คือแก กินผักอยากกินผัก
กินผัก กินลูก กิน ตะกี้จะเป็นหมักได้
อืม มากเลย
กินได้ไหมลูก
อืม
กิน มานั่งลงนี่เอาไปกินไป กระโดดนะลูกเด้อให้มันเย็นนะนั่งลงลูก กินก่อนเลยพี่น้องอยากเขาแห้งเลย
ได้มาแป๊บนึงนะ
โอ้ลูกมันเผ็ด สดโลก กินลูกเอาไม่ถูกนี่
อืม
เอาไม่ถูก
บอก
ได้แล้ว
โอ้ นี่แม่เป็นต้นมะเขือเลย
มันเย็นแล้วลูก พี่โลกลูกมันเย็นแล้ว
อืมอร่อย อืม
มีเสียงแมงไม้
อืม
เห็นไหม ตากินหมดไปลูก
มันหลินอยู่
นี่ย่อมาตากินไหม พระใหม่ อืม
โตใส่ปากนี่คือแม่เห็ดนี่ มันหลินไม่ได้อยากครับ
นี่
ไม่ใส่กระดาษเอง
บรินนะลูก หมูล้วนๆ
บ้านแต่น้องอันปากให้แน่ น้องอันปาก
ไปจะมาใส่ผ้าอัดปากตอนนี้ มาใส่กันขี้ฝุ่นโผเวลาขี่รถโผ
ไม่เอาตีตบก็เป็น
กินกินลูกกินกินบ่เล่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 น
เผ็ดยงนึงเผ็ดยงนึง น้องแดง เอาไว้เชียร์ เขาขี้ท่า ดึงดูดึงดึงดูดึงแจงกาเขียวคงเป็น แจงกาเขียวของพ่อไป ยิงดูแดงกาเขียวหน่อย แดงของ
กินไหมลูก
น้อง น้อง น้อง
กินนี้ลูก
น้อง เอาอีกุ้ง
หมดแล้ว
น้องบอกมั้ย
กุ้งสองตัวนะ
กาบมันลูก นี่ปลาหมึกเอาป่ะเนี่ย
เอามันหมดตัวเดียว
นี่ลงเลย
อันนี้
หมดแล้วมีแต่ปลาหมึกนะ
ทำมาปลาหมึก
เบิ่งแล้วเอามา
ห้ามอืม
มันหมดแล้วยังวะ
อืม
พอแล้ว
พอแล้วก็พอสิลูก
เอาแม่
อย่าไปใส่เลยลูกบ่ใส่ได้บ่ใส่เลย
เดี๋ยว อิ่มเด้อ
มันอยู่ห้องบ่อิ่มแล้วกัน
เห็นแต่หน้าพ่อเห็นแต่หน้าแม่เฮา
เห็นหมดเลยลูก เห็นหมดเลย
บ่ได้เห็นพ่อได้ เป็นหน้ามาก่อน
อ้าว
เป็นหน้ามา
เห็นบ่ล่ะ
เห็น อืมอิงอูดิอิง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 อืมอิง
กินงอกเห็ด เอา
มากิน
ไปนี่ไหม ไปงอกพูดไป
บ่
ไปตามส่งไปผมกินแล้วไป
เอ้ยจะกินมัน เรา
กินน้ำกินน้ำนะ
ลำจับจับ
811
811
อ่ะ อ้าวเต็มตีนเลยแบบนี้
โอ้ตายแล้ว
เต็มตีนเลย
อิ่มสุดเจ้าเอ้ยกินไปกินมาแล้วอิ่มเลยบ่สมกับขืดอยากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องติ๊บน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อเป็นจังใดถืออยู่บ่หวยลาว811เต โศกๆเฮงๆเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ นอนหลับฝันดีมื้ออื่นปัด หวยรัฐบาลไทยออก ก็ได้เลขเด็ดกับคอมเมนต์บอกกันเลยเด้อ